ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีผู้ชายหล่อที่สุดโอ้หลานโตมาหล่อทุกคนเลยโอายก็นายโชหลานชายหลานชายทั้งหมดกี่คนแปดคนอันนี้เป็นดาราแล้วหลายคนแล้วทีเป็นดาราและซีรีส์แล้วไายทั้งหมดหลายทั้งหมดแปดคนจแปดคนผู้ชายแปดคนอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้านจนกลายแบบเคยมาแล้วอยู่ที่เก้งกว่างแล้วบอกคุณแม่ขา หนูหิวกับหิวเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรอคะก๋วยเตี๋ยวไหนก๋วยเตี๋ยวโก้ธีรศักรีคอไปเอาเด็กมาจะไงแกจะอยู่กินไหมอยู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุณโก้ทีรศักรับมาค่ะถือว่าเป็นร้านสุดยอดก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่โอเคละห้าสิบปีแล้วจากรุ่นสู่รุ่น รุ่นหนึ่งเรารู้จักโก้ธีรสักเพราะเมื่อก่อนดาราจะต้องไปอยู่บ้านเขาหมดเลยจริงๆอยู่ก๋วยเตี๋ยวดาราหลายๆคนกีดสีปูมเสร็จน็อตวลนนีโตมาจากร้านก๋วยเตี๋ยนี้ใช่จริงๆเพราะเราเรียนเอแบกไงถูกก็ต้องไปเจอร้านข่าวคุณมดดำก็ไปด้วยเเราป็นผู้ชายไปดยูผู้ชายก็จะต้องอยู่ร้านเนี่ยดาราหลายๆคนจะต้องโตมาจากร้านโก้ธีรสักแต่วันเนี้ย พวกเธอหลบไปรุ่นพี่นกหลบไปรุ่นโก้หลบหลบเลยตอนรุ่นนี้ยูเจนให้คือหลานชายแปดคนที่ใช้อยู่ชางกลางหลานชายแปดคนนี้คิดว่าเปิดบาร์โฮสนะเนี่ยจริงโอ้โหใหลานชายหมดเลยหล่อให้คนเลยแปดคนไม่มีหลานสาวฟังมากกว่าวันดีค่ะยวันดีคุณผู้ชม่านนี้หลานชายทำยังไงนหลานชายแปดคนเลยอ่ะไม่รู้ท่าเขาเหมือนกันนะแต่มันก็ได้มาแบบนี้พี่นกกี่คนพี่นกสี่เนาะ สองนี่มนี่พี่นกสองเนี่ยอ๋อนด็กกักพี่กรน์กกรแล้วคุณก้จะได้สักลูกกี่คนลูกสองเหมือนกันไหนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หลานหลานอายุใส่ไฟอยู่ไหนลูกไหนอาศัยฟ้ามาติดลัง่อยากมาทีวีอยู่นี้แล้วอยู่ตรงนี้นะห้ามกระดิกนะลูกห้ามหายใจอยู่ตรงนี้ล่้กเจ็ดแกไม่น้ชาย8คนเลยใช่แต่มีความสามารถที่ดีในครอบครัวนะ เพราะว่าลูกๆหล,ลานๆทุกคนเนี่ยเขามาทํางานเหมือนตอนที่เราเด็กๆเลยอะ่ะเนี่ยอย่างเงี้ <คน S 1> ยก็คือมาเสิร์ฟมาเช็ดโต๊ะเก็บชามเก็บเงินแล้ว ไม่ต้องจ้างลูกจ้างเลยเอาลูกจ้างนี่แหละจ้างด้วยลูกจ้างก็จ้างแต่ว่าหลานๆก็คือทุกคนมาช่วยงานกันหมดทุกคนอยู่บ้านเดียวกันหมดอยู่บ้านเดียวกันหมดเหมือนเยู่เหมือนเดิมเนาะทุกวันนี้นางทำเป็นอพาร์ตเมนต์เลยแล้วบ้านกูโก้เป็นแล้วแล้วทุกคนก็มีห้องของใครของมันใช่ฉันก็เลยไปแล้วไปถ่ายรายการโทรีเพลสเขาควรเราฟรอเอาไม่ได้คว้าคนอื่นเช่าหรอฮะตอนแรกให้คนอื่นเช่าไงแล้วตอนหลังรู้สึกว่าแล้วก็เกือบตายเอาหลานเราดีกว่าเนาะแบบว่าหลานเราก็เยอะอยู่แล้วก็อยู่กััันเป็คคคครรรรอออบบววท้งหมดี หฟอหกครอบครัวกคหกรอบคัวไปเลยกครอบครัวพ่อแม่อีกฟอหนึ่ง ร้านหลานก็คนละห้องไปเลยใช่ข้างลางก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไม่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งคือเรียกว่าอยู่หน้าบักซอยคือเรียกว่าเวิร์กนั้นนะเวิงนะเข้ามาพระรามเก้าห้าสิบเอ็ดตรงเข้าไปร้อยเมตรขวามือก็คือเวิร์กนั้นเลยเขาเป็นคนที่ขายครีมคนแรกของคนแรกของดาราอาจจะเป็นคนแรกเนพี่อ้วนรีเทิร์นก่อนแล้วมารุ่นนี้พี่อ้วนช้ากว่าห้าปีพี่อ้วนช้ากว่าเราด้วยเหรอสีหน้าเขารอบยี่ห้าปีแล้วโค้ชอายุจะเข้าเลขห้าแล้วนะคะพี่มดเขาจะบอกว่า จำอาภัยอาภัยไปนนได้มาจากการขายครีมใช่ก็คือขายคร<า>ีมอะพูดง่ายๆคือทําธุรกิจค้าขายไม่อายแบบว่าการทํากินอาชีพสุจริตนะครับก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าเราขยานันและลูกหลานเห็นเป็นตัวอย่างเนี่ย<ม>เขาก็จะได้ขยันเหมือนเรา<ม>นี่หลานจะปรากฏว,ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับเขามาตลอดก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นรถนแหละใช่ชื่อร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก เพราะว่าพี่นกบางคนคิดว่าจะเป็นแบบชื่อแม่พี่นกคือพี่สาวพ่อตนกเจี๊ยบเอ๋ก้องโก้โก้เป็นคนเล็กแต่คือว่าเราค้อยคำว่าบายโก้ทีรศักดิ์ไว้เพราะว่าเราจะได้มีส่วนแบ่งเราจะรู้ว่านี่คือร้านของเพราะถ้าเกิดแบบว่าร้านนกบายจุดจุดจุดไม่ใช่ชื่อเราเราจะไม่มีส่วนแบ่งแล้วจริงจุดเริ่มต้นของร้านนี้มันเกิดจากพี่นกคุณเตียวยังไงก็เป็นคุณแม่คุณแม่คุณแม่ทำแล้วพี่นกเขาก็บอกว่าเป็นลูกไง คนโตอ๋อก็เลยได้ได้ชื่อนี้ใจคือนกมากที่สุดใช่ใช่แล้วก็รุ่นแม่มาเลยทำตั้งแต่รุ่นแม่ครับแล้วก็กี่ปีพี่โก้กุ้งเกี่ยวเนี่ย นี่ตั้งแต่เนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดแม่เสือพพี่บางพี่บางเออเออหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ก่อนเกิดใช่ก่อนเกิดก่อนเราเกิดอีกแล้วก็แบบว่าทํามาปุ๊บเนี่ยก็คือมันก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆจากแค่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูมีก๋วยเตี๋ยวเครื่องในแล้วมันก็เพิ่มไปเป็นแบบว่ามีปูมีกั้งมีกุ้งมังกรแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นแบบว่าเราเปิดบริษัทนะนาเข้าเนื้อจากออสเตรเลียเป็นวาเกียนะ MBS นายนี่มีแบบว่าเนื้อวา กิวด้วยันชอบมากแล้วมันก็มีสเตชันอื่นๆตามมาอาทิเช่นส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวอันที่คุณมดดำทานอยู่ก็คือ,อ,อไก่ตกครกแล <มา S 1> ้วถามพี่สาวเลยว่าเดือนหนึ่งฉะหมดเงินกับร้านเดนไปเท่าไหร่จริงอันนี้ขอบคุณเลยนะ,ม,นะมดดาคือซื้อจริงตัวจริงเสียงจริงและซื้อทีเยอะมากมากว่างนี้เยอะๆแล้วเขาจะสีกันสองคนนี้เขาจะคุยกันนะแต่ก่อนไปเรื่องร้านเอาเรื่องล่าสุดที่โดนเป็นเรื่องเป็นราวมาเกิดเรื่องเรื่องเออ ข้างร้านข้างบ้านออใช่ไหมทาง<อ>าบ้านนี่คือ,อรจริงๆแล้วว่าที่เออ่ทำหล<ส>ายธุรกิจ <สา S 1> <อ>แต่แบบอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยก็คือว่ามีตึกอยู่ในเขาเทาอินทาวออแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่เออ่อาจจะ ดูแปลกๆเนาะชอบตะโกนโวยวายโวกเวกแล้วก็มีสาดน้ำกงน้ำกดเข้ามาที่ขามากฐานบ้านเ้ยนะใช่มันล่าสุดที่โซนสาดโดนแบบหลังแบบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นพนักงานอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แหกตรงนี้ไงหลังขอแขนจริงๆเลยใช่แล้วก็แจ้งความเรียบร้อยนั่นแหละแล้วก็เนี่ยเออเป็นแบบว่าไม่โกโกโดนด้วยนี่ในข่าวให้หนูเห็นนะไม่โดนไม่โดนของพี่คือเดินหลบเฉยๆลักษณะคือเข้าบ้านแล้วเราต้องกางล่มเพราะว่าเราไม่รู้อะไรจะลอยมาจาข้างบนหรือเปล่าแล้วก็พยายาม เดินอย่างระมัดระวังเพราะว่าย่านนั้นทุกคนก็คนไปสัมภาษณ์กันเยอะเดือดร้อนกันเยอะอก็จะมีแบบว่าคนข้างบ้านเนาะมีบางคนก็วิ่งออกมามีมีดมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เออเราก็ต้องรอพึ่งกระบ,บวนการแบบว่ากัอะไรไรรม่ด้เลยห ทำอะไรไม่ได้เลยอาจจะจะเล่าตรงนี้ให้ฟังเลยนะว่าการเรียบร้อยแล้วหมายเรียกครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วหมายเรียกครั้งที่สองเรียบร้อยแล้วจับตัวเรียบร้อยแล้วพออีกวันหนึ่งเอ้าทำไมเขายังมาใหม่กลับมาบ้านได้เหมือนเดิมจับผิดตัวไหลเทำผิดตัวตอนนี้พูดตอนเล่นเนี่ยนี่พูดทำผิดตัวหรอปากจ้าน้ําตาก็ไหลคือว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเออรอทางอายการเนี่ยนะเห็นบอกเขาจะต้องทําเรื่องเกี่ยวกับ แคนเซิลไลนนี้แล้วก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่เรื่องของการเริ่มต้นใหม่คิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าในประมาณปีพุทธศักราช2566กโอเคก็คือปีหน้าแต่เขาก็ยังอยู่ในบ้านนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นซึ่งเราต้องระวังตัวทุกวันมีเรื่องทุกวันก็เขาก็พี่นกเนี่ยเขาอยู่ออฟฟิศอยู่ข้างๆเลยอ๋อเนาะพี่นกร้องถามพี่นก่าเรยังเป็นยังมีอยู่มมีค่ะถือไม้ด้วยค่ะล่าสุดเลยเนี่ยนางก็ยืนอยู่ที่ชั้นสองตรงหน้าต่างใช่ไหม ทำหน้าอีใส่หรออ๋อท้าทายท้าทายแล้วพี่โน่ทำไงน่ก็ถามองอะไรเหรอคะอ๋อถามพี่ดีเต่อรถต่อถิอ๋อแล้วพี่โน่เอออย่าไปต่อรถต่อเพียงคือเขาเขาเขาคือเขาถืออะพี่ก็กลัวใช่ไหมพี่ก็หาล้มไงเขาบังคับสารมามันก็จะโดนล่มก่อนไม่โดนบ้านโดนไม่มาหรือโดนในบ้านเราโดนหมดเลยค่ะโดนหมดเลยขลูกค้าแต่ไม่ได้โดนน้ำกรดนะโดนอะไรอ่ะก็โดนกาะคลั่งเลยใช่ไหม ออกก้อนหิน่าปึ๊บเครื่งเลยแล้วลูกค้าเขาก sociedad, Bref, ็ไปเรียกประกันมาเรียกตำรวจมาเขาก็หัวหมองแนเขาก็ทำในหลักฐานก็ตอนมันเครื่องมันไม่ทันแนนเขาอยู่บ้านเขาอยู่ในบ้านเขาอยู่หน้าบ้านก็ปั๊บปุ๊บลงมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาปล่อยไปตามกฎหมายแต่วันนี้จากร้านในตำนานจากร้านแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับจ้ปรากฏพิ่นกไปได้เคยเป็นคนอยู่ที่จังหวัด ไม่ใช่เคยที่ลูกเป็นเขยน้องเขยน้องเขยวลูกชายหมดเลยจะได้ใไรมาจะได้ลูกสบายอย่างนี้อุ้ยตัวสูงๆได้อยู่นะว่าไปต่อไปคือไปได้มาแบบน้องเขยน้องเยเป็นชาวจันทบุรีจันทบุรีอยู่คลุงอย่กคลุงมันก็เลยเป็นกั้างที่สําคัญเป็นปูก็เพราะว่าได้ไปได้น้องเขยชอยู่ที่จันทบุรีชมา น้องเกิดคนนั้นคือผัวคุณเหรอคะหรือไงคะไม่ครัเป็นพ่อพี่สาวนี่ถ้าเป็นผัวฉันนี่ลูกสี่คนเขาเลยเนี่ยอ๋ออันนี้ฝั่งโอ๊กเอิร์กนี่โอ๊กเอิร์กโอมแล้วก็โป๊บนี่นี่จะได้ไหมคลายเลยเนาะนี่คนไหนคนไหนลูกอะไรงานตัวไหนชื่ออะไรบ้างอายุเท่าไหร่ ครับอายุ21ปีครับยนี่เลยนะยี่อ้อายุ21แล้วต่อไปค่ะแล้วพวกกูชอบมากนะเออผมชื่อเออครับอายุ19เออ19ไม่สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อโอมนะครับอายุ16ครับอ่านั้นติดโคมยังติดคุกอยู่โอมยังติดคุกอยู่แต่งน้เพรกจะหมดเลยแล้วเล็กนั่นล่ะไหนอายุคนเล็กอยู่นี่ชื่อโป๊ลครับอายุ10ครับสิครับคนนี้แหละ อันนี้อีกบ้านนึงสวัสดีครับชื่อพายุครับอายุ9ปีครับเออคนเล็กคนเล็กตามเแิบนี่อยู่นี่สวัสดีครับชื่อสายฟ้าอายุแาดปีครับสายฟ้าแปดปีแปดปีมดนี้นี่เด็กเซ็นทะเบียนหมดเลยนะเด็กเซ็นทะเบียนหมดเลยหมดเลยแปดคนเอาอย่างนี้จนวันนี้จากก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราคุกคุณโตกันมาเนี่ยจากพวกเราโตกันมาตอนจะเป็นได็กวันเนี้ยมันกลายเป็นพัฒนาการเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว ปูปีที่เราที่มาเป็นก๋วยเตี๋ยวปูก๋วยเตี๋ยวกั้งอันนี้คือเมนูประจำประจำเลยนะฮะเนี่ยอันเนี้ยบะหมี่เกี๊ยวจะสั่งประจำแต่ผู้ชายคนที่ชอบกินอะไปแล้วนะอุ้ยใครอะเลิกไปแล้วคนไหนอ่ะใครนะฉันรู้แล้วว่าใครใครที่เขาเพิ่งจดทะเบียนสมรสกันไปป่ะแม่ใครวะตุ้มตาไม่ใช่นะเอ๊ะนอกจากเราขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามีบริการเป็นสิรานีด้วยนะฮะวันเนี้ย ก็ม่จะพัฒนาประเป็นนี่กุ้งมังกรแล้วก็จะมีแ้วกมีวากิวด้วยอ่ะเดี๋ยวให้พี่สาวทําเลยสิ่งหนึ่งที่ร้านนี้ใช้อกอคือพริกไทยตามมือเพราะอะไรเอามีไม้ไหมคะขอไม้นิดนึงก่อนเอาไม้แม่เดืลกใช้สิ่งตั้งแต่เรายังเด็กอ่ะลูกชายพี่นกโตโตเป็นดาราแล้วเนี่ยเป็นดาราแล้วเนี่ยไม่เอกร้องพี่ถามผมพริกไทยตามมือมันแตกต่างจากพริกไทยอื่นยังไงมันหอมค่ะ คืออันอื่นก็ไม่เหมือนใช่ไหมใช่รสชาติมันไม่ได้กลิ่นมันจะติดเกี๊ยวเราใส่พริกไทยเราก็ใช้นะคือเขาบอกหลายหลายร้านะบอกเคยลองเปลี่ยนพริกไทยเป็นอย่างอื่นมันไม่ได้เหมือนพริกไทยตามมือกลิ่นมันไม่ได้มันไม่หอมมันไม่มีมันไม่มีความห,หอม,ม,หอมของพริกไทยอ,อันนี้คือความแปลกว่าพริกไทยตามมือมันถึงอยู่คู่คนไทยเนี่ยมากว่าหกสปีนะครับม้วนสูญพริกไทยแล้วก็เครื่องเทศตามมือที่หนึ่งเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมากว่า60ปีวันนี้นะฮะพี่นกรู้ไหมม้วนสูญและพริกไทยตามมือเนี่ย ขาออกสินค้าตัวใหม่นี่ควรจะเอาไปทําเป็นเมนูของคุณเลยเป็นก๋วยจับ๊บก๋วยจั๊บกึ่งสําเร็จรูปน้าใสๆเย,ยาวราชเนี่ยรสชาติรับซุปเนี่ยจะเผ็ดร้อนกับเสน้นที่เหนียวหนึบหาซื้อกินชิมได้แล้วนะฮะเอาไปทําเป็นเมนูเลยก็ได้นะวันน,นี้มีกันอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วที่สําคัญพี่นกเองก็เป็นลูกค้าของม่วนสูตรและพี่ใจตามมือ วันนี้มาที่นี่เราก็ขอมอบพี่นกเลยเนาะครับผมมาดูเมนูกันบ้างดีกว่าไปกันเลยกับคุณนกนี่พี่สาวชื่อนกใช่ไหมพี่สะพ้ายก็ชื่อนกเหมือนกันพี่เหรอเดี๋ยวหลานสะพ้ายให้หาคนชื่อนกอยู่นะอันนี้คือมือต้มตำต้มตำแต่ก่อนไปต้มตำเอาเนื้อกว่าก๋วยเตี๋ยวดีกว่าที่เป็น ต้องตำลักได้กุ้ยเตี๋ยวไก่เราไม่ต้องพูดถึงเยอะแล้วล่ะแต่เมนูใหม่กุ้ยเตี๋ยงคุณมีอะไรลวกเส้นหมี่มาหรือยังจ้ามุมนี้ถ้ายังไม่ลวกเราข้ามมาฝั่งนี้ก่อนได้อันนี้ลูกชิ้นปลาระเบิดก็มีแมเล่่าสิคะอันนี้จะเป็นแบบว่าหอยเออเขาเรียกว่าอะไรนะจอกั้งเคยกินไหมข้างในเป็นเนื้อกั้งปกติเป็นจ้อปูอันนี้เป็นจอกั้งเห็นกั้งเป็นตอนไหนนี่เป็นชิ้นที่เปินให้ดูก็คือขออนุญาตนะก็คือเอากั้งตัวเนี้ย เข้าไปในจอใช่ทําขึ้นมาเป็นจอกั้งเป็นจอกั้งขึ้นมาอันนี้ของคุณในร้านคุณทาเองใช่ของที่ร้านยังไงราทำได้นี้ก็คือเซตหนึ่งอยู่ที่450บาทนะครับเป็นจอกั้งเนาะส่วนแบบว่าก๋วยเตี๋ยวราคาเริ่มต้นอยู่ที่60บาทานะมันก็ไล่ไปเรื่อยๆก็แบบเป็นปู180เนาะ199 299ปูมังกร699อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไล่ขึ้นไปปูมังกร699บาทจากเป็นพันเหลือแค่699มาแล้วแล้วก็มีอันนี้ด้วยของใหม่อันนี้คือมาทุกคนต้้อิิินนคลูชารระะะเเบดดด กรอบ,อบใช่เป็นเนื้อปลาปลแท้ๆเนอะนุ่มใน่นะไม่ไม่ไม่ใส่แป้งนะไม่ใส่แป้งนะจ้ะ แล้วล้วนเน้นคุณภาพนะครับนี่แล้วก็นในชั้นส้มตำส้มตำมีอะไรตำปูปลาเด็ดมากเพราะเรามีปลาอะไรเนี่ยปลาปะโกโอ้โมันดียังไงเ่ยปลาปะโก้เนี่ยขวดละ49บาท3ขวดจะส่งฟรีนะครับไปที่ไลน์แอดได้เลยสั่งในแล้ววันนี้คืนนี้พี่กลงไหลับประมาณตีสองมาไลฟ์ขายปลาลัดหนูยังเปิดดูเลยอ่ะลุงไม่นอนไม่หลับไปนักขายปลาตอนตีสองใช่ชอบร้องเพลงกลางคืนของคุณนี่เป็นยังไงปลาลัดพิเศษก็คือเป็นเนื้อปลาเน้นๆน้ำเกาสิแล้วก็เป็นสูตรที่แบบว่าร้านเราาาาทมมแล้วันขขยยดดิบี มันนัวมันเข้มมันอร่อยนะครับแล้วก็งานนี้ต้องบอกว่าคนต้องลองชิมเท่านั้นแล้วพอมาที่ร้านบางคนก็ซื้อกลับบ้าน3ขวดบางคนซื้อเป็นลังหนึ่งลังก็คือ500บาทถึงหน้าบ้านคุณเลยแล้วเขาก็ไม่กลับมากินที่ร้านอีกเลยมาไม่ไม่ไม่เขาก็มาอุดหนุนบ้างแต่บางทีอยากจะไปทำอย่างอื่นจัาแต่ก๋วยเตี๋ยวเขาจากก๋วยเตี๋ยวว้าอย่าก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราเคยเจอมานี่กุ้งมันต่าอมันก่อนแล้วพิซซ้า ดูนี่ตอนสดจากภูเก็ตเลยเท่าไหร่เนี่หกร้อยเก้าสิบเก้าใช่ชามนึง่งตั้งอยู่หกร้อยเก้าสิบเก้าคือไซส์เนี่ยไหมไซส์ใหญ่นั่นเนี่ยเกือบครึ่งโลอ่ะถือว่าถูกมากครับเกก็คือแบบว่าเราแบบอยากให้คนกินเนี่ยสัมผัสได้ของดีๆแต่ไม่แพงแล้วเกี้ยวนี่คือกุ้งอย่างละตัวนะเดช่แล้วก็จะใส่ปูอีกน้องความจริงหกชนก็จริงนะี่ปูของเขานะใช่คือเปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นไปกันต่อนี่เมนูของพวกพี่จ้เลยนี่อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมูฟนิดนึหก๋วยเตี๋ยววากอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยววาเกียวบางคนก็ชอบกินกับเส้นหมี่เนีเส้นหมี่แล้วเป็นเนื้อเห็นไหมดูลายดูแบบว่ามาเบลลิ่งของเขาลายแบบอินอ่อนเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะแล้วเราก็จะแบบว่าได้น้ำร้อนๆเนี่ยราดราดอย่างนี้เลยจักวันนี้ก็เธอขายของเหมตั๊กแตนมี่ไล่กูออกขาที่ทำงานที่กูด้วยนะฮะโอ้ได้ค่ะอมเป็นลายมาเบาเลยใช่ไหมพี่ดื่น้ำซุปใช่นื้อซุปของเรานี่แหละเพราะเราแยกกันไงบางคนกินแบบว่า กินไก่อย่างเดียวก็ทานของเราได้กินหมูอย่างเดียวก็ทานได้กินเนื้อก็ทานได้แล้วเนื้อแย่กันจากไหนสุดๆแบบนี้นําเข้าจากออสเตรเลียเราจดทะเบียนนําเข้าของตัวเราเองคุณนำเข้าเองอีกหรอนำเข้าเองคือตอนนี้เราลงมาที่แบบว่าเป็นตลาดแบบว่าอาหารแล้วเพราะตอนนี้คนอ่ะชอบนี่นี่เป็นเนื้อแบบเออ M B 8 9นะครับนำเข้ามาเลยเป็นไงบ้างคะเพราะฉะนั้นวันนี้เมนูสารพัดเมนูเวลากินต้องกินอะไรเยอความพิเศษเขาคือโอ้โหเด็กใหญ่นาะรู้ว่าไอเอสไปทำแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะไม่เจอแม่หลายวันละสหรือจะทำรายการกันต่อพรุ่งนี้หลูกสดในได้ไหแม่พร้อมนะลูกพักบ้างเดี๋ยวแม่พักเถอะทำงานกูยังไม่รู้กูจะหยุดยังไงเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ จุดเด่นเขาคือกินน้ํำจิ้มซีฟูดของเขาเนื้อเด็ดจริงๆแล้วน้ำจิ้มซีฟูดเขาคือแตกต่างที่อื่นยังไงแม่ลองกินคือเวลาที่คุณจะกินเนี่ยคุณราดมันแล้วคลุกๆๆจริงแล้วก้อยพอกินกับเกี๊ยวขอใช้มือนะได้เลยอย่างเงี้ยแกบย่งงเีรักอถาปละมือถูกปุ๊บแล้วก็เส้นนี่เส้นอะไรเนี่ยคืออันเนี้ยคือแบบว่าเรื่องตัวเราเนี่ยไม่อยากจะกินแป้งบางทีแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนบางทีมากินเกาเหลาอย่างเดียวก็เบื่อก็เลยมีก๋วยเตี๋ยวเส้นไข่ขาว อันนี้เป็นเส้นไข่ดาลดน้ำหนักอย่างนี้อันนี้เป็นสิทธิบัตรแบบว่าทางแบบจุฬาลงกรณ์เลยนะแล้วเราร like okay. ู้จักกับแบบว่าทางแบบคณะจัดทำแล้วก็บอกว่าเราขอนำมาขายอันนี้ก็แบบว่าชุดละ49่สิบเก้าบันนีเส้นหมี่อันนี้เป็นเส้นเหมือนบะหมี่แต่จะเป็นยากิโซบะแล้วมาทำเป็นเหมือนแทนเส้นบะหมี่ได้เลยเนาะโยชก็คนไม่ชอบแป้งหรือว่าเบื่อเกาเหลาก็มาทานอันนี้เลือกเส้นนี้ได้หรืออยากจะทานเนื้อหรืออยากจะทานพริกกรอบน้ำปลาส้มตำได้หมดเลยไก่ตกครกตั้ง ก่อนเนี้นำเมนูนี้ยจำไว้ทุกคใส่่หมูงเครื่องใส่หมูเนี่ยอันเนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ส่งเครื่องเป็นเมนูประจำฉันเขาจวนที่ส่งเขาจะโคตรสดแล้วกินปุ๊บลาดจ้ำจิ้มซีลุกอู้โคตรอร่อยเลยจานเดียวตื่นอยู่คือใช้เครื่องของส้มตำมามิกซ์กับเครื่องก๋วยเตี๋ยวอ๋อเหรออันนี้ก็เลยเป็นเมนูส่งเครื่องหยวนไม่อยู่เนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายให้เสร็จก่อนก็ได้ใจเย็นๆขอขอประแชรสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คนที่ดูรายการนี้แล้วใม่แบบพรุ่งนี้นะครับทุกออเดอร์เราจะแถมน้ำเก๊กนวยให้1ขวดทุกออเดอร์สั่งได้ทางไลน์แมนหรือว่าทางโรบินฮูดแอปพลิเคชันก็ได้หรือสั่งในไลน์แอดของร้านก็ได้นะครับนกเรสตอรอร์ม NOKNOK แล้วก็เรสตอรอรมภาษาอังกฤษมีเครื่องหมายแอดด้านหน้าด้วยสั่งทุกออเดอร์เราแถมน้ำเเฉพาะวันพรุ่งนี้ส่วนวันอื่นๆเนี่ยเราหยุดแค่วันเดียวคือ1มกราคม3 0สเปิด เปิดหมดหยุดแค่หนึ่งมกราบหยุดแค่หนึ่งมกราคมใช่ครับอุทมงานนี้แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับส่วนใหญ่คนก็จะมาฝากท้องกันช่วงกลางวันทำงานนี้ทำไมพีเวลาหาแฟนเหรอครับฮะเราไม่ต้องหาแฟนแล้วเรามีลูกเรามีลูกแล้วนี่ไงโอ้แฟนเขามานั่งเฝ้าอยู่เดี๋ยวเรามีลูกแล้วคนที่โสดนี่อีเนี่ยนะโสดตลอดชีวิตแต่ว่าเว็างอกเลยหนไปหาแฟนไปหาแฟนไปหโชว์สีแดงเลยฝากร้านเด็กเด็กผู้ชายทั้งหลายลูกดอยหนู่มฝากซีรีส์ลูกก่อนนะฝากซีรีส์หน่อยเร็วลูก ฝากติดตามสถาบันปั้นดาว House of Star ด้วยนะครับผมเป็นซีรีเรื่องแรกของกอนนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีบุคลิกหรือตัวละครทั้งหมดสองอย่างก็อยากฝากติดตามนะครับร้านนม้ชื่อน้องกอนนะฮะแต่รายเรื่องนี้ก็จับตาดูแต่ละคนจะเข้าวงการมาเทิงกี่คนเนาะขอบพระคุณฮะเป็นร้านในตำนานที่วันนี้ ขอบคุณมากปีใหม่แลกจะเชิญมาขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับขอบคุณตลอดทั้งปี2565ครับเราผ่านอะไรกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนรายการไม่ปิดฮะเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่ไปเล่นการเมืองฮะยังเป็นพิธีกรอยู่เนี่ยแหละฮะขอให้ทุกโศกโรคภัยจบไปกับปีเก่าวันแรกของปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ฮะ